ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5683 เย่เฉินเห็นการแสดงออกของยุนรูเกอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จึงขมวดคิ้วเล็กน้อย เอ่ยปากถามว่า มีอะไร คุณบอกมา ยุนรูเกอขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูดว่า อูเฟยเยี่ยนเคยกล่าวว่า ยามพวกเราทั้งสี่ออกมาปฏิบัติภารกิจภายนอกอาจประสบอันตราย หากผ่านพบผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบที่ทรงพลังอำนาจทำให้เสียชีวิต ดังนั้นเธอจึงใช้เวลาหลายปี ในการจัดวางค่ายกลที่ลึกลับและทรงพลังอย่างยิ่งในนีหวานกงของพวกเราทั้งสี่คน เธอกล่าวว่าเมื่อเปิดใช้งานรูปแบบค่ายกลนี้ในช่วงเวลาวิกฤตแห่งชีวิต มันจะช่วยรักษาจิตวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของพวกเราทำให้แม้กายเนื้อสูญสลายสิ้น แต่จิตวิญญาณยังคงอยู่ วันนี้คำกล่าวในนาทีสุดท้ายของช้างเซิงปอที่เขากล้าบอกว่าเขาจะเปลี่ยนร่างของเขาเพื่อกลับมาแก้แค้นคุณชายเย่ทั้งหมดเกิดจากสาเหตุนี้ ขณะที่พูดถึงเรื่องนี้ทำให้ยุนรูเกอยิ่งรู้สึกโกรธแค้นมากขึ้นไปอีก กล่าวว่า แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะไม่ใช่รูปแบบค่ายกลที่ใช้รักษาวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ แต่เป็นรูปแบบค่ายกลทำลายตนเองที่ทรงพลังมาก เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยหลังจากได้รับฟังสิ่งนี้ ไม่น่าแปลกใจ ในตอนแรกซูฉางชิงพร่ำแต่ร้องขอความเมตตาจากฉัน แต่ต่อมาในช่วงเวลาวิกฤต เขายินดีวิ่งเข้าหาความตาย คงเพราะคิดว่าเขาสามารถเปลี่ยนร่างได้จริงๆ ใช่ ยุนรูเกอเม้มริมฝีปากของเธอ เงยหน้าขึ้นมองเย่เฉิน ปากพูดอย่างใจเย็นว่า ขอบอกคุณชายเย่โดยไม่ปิดบัง ภายในนีหวานกงของผู้น้อยถูกปลูกฝังค่ายกลที่มีรูปแบบเดียวกันทุกประการ และพลังของมันคงไม่ด้อยกว่าของช้างเซิงปอ แม้ว่าในร่างของฉันตอนนี้ไม่มีพลังวิญญาณ ไม่สามารถเปิดและไม่เต็มใจจะเปิดใช้งานมัน แต่ไม่อาจรับประกันได้ว่าอูเฟยเยี่ยนจะมีวิธีการใดเปิดใช้งานมันได้หรือไม่ เย่เฉินกล่าวว่า คุณไม่ใช่บอกหรือว่า เธอไม่เคยออกมาแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง แม้ว่าเธออาจจะสามารถเปิดใช้งานรูปแบบค่ายกลในร่างกายของคุณได้ก็จริง แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดใช้งานจากระยะไกล ยุนรูเกอพยักหน้าพูดว่า แน่นอนว่าการเปิดใช้งานจากระยะไกลนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเธอส่งผู้อาวุโสทั้งสามออกมา บอกผู้อาวุโสทั้งสามถึงวิธีการเปิดใช้งานรูปแบบของค่ายกล จากนั้นเกรงว่าร่างของฉันจะกลายเป็นซุปเปอร์บอมที่ไม่เสถียรอยู่ข้างกายคุณชาย เย่เฉินขมวดคิ้ว ถามเธอว่า ตามความคิดของคุณ มีโอกาสมากน้อยเท่าใดที่อูเฟยเยี่ยนจะส่งผู้อาวุโสทั้งสามมาที่นี่ ยุนรูเกอคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นพูดอย่างหนักแน่น ตามความเข้าใจที่ฉันมีต่อเธอ 100% จริงหรือ เย่เฉินรีตาลง เอ่ยปากพูดว่า อย่างที่คุณพูดก่อนหน้านี้ผู้อาวุโสทั้งสามกำลังอยู่ในระหว่างการปิดด่านกักตัวบ่มเพาะพวกเขาอาจจะสามารถเปิดนีหวานกงได้ภายในอีก10หรือ20ปีข้างหน้าหากเรียกพวกเขาออกจากการปิดด่านจริงอาจเป็นการขัดจังหวะการบ่มเพาะของพวกเขาแม้ว่าจะสามารถกลับไปดำเนินการปิดด่านบ่มเพาะต่อได้ในภายหลังแต่เกรงว่าต้องใช้เวลายาวนานมากกว่าเดิมมากสิ่งนี้เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากเธอจะทนแบกรับความสูญเสียที่จับต้องไม่ได้ครั้งนี้ได้หรือไม่ หยุนรูเกอพูดอย่างจริงจังคุณเย่อูเฟยเยี่ยนถูกกินรวบมาหลายครั้งแล้วเนื่องจากการประเมินศัตรูต่ำเกินไปเดิมเธอคิดว่าใช้นักรบไร้ชีวิตเพียงไม่กี่คนก็เกินพอแล้วที่จะฆ่าคนตระกูลอันได้ทั้งหมดทหารม้าองครักษ์จะสามารถจับตัวคุณนูหลินกลับไปได้อย่างง่ายดายเธอกลับต้องประสบความล้มเหลวติดต่อกัน2 ครั้งแต่เธอได้เรียนรู้บทเรียนจากการประเมินศัตรูต่ำเกินไปใน2 ครั้งนี้จึงส่งทั้ง4ออกมาคิดว่าเจี้ยนกงต่อสามารถสืบหาต้นตอความผิดพลาดจากทหารม้าองครักษ์ที่ฐานนักรบไร้ชีวิตในไซปรัสได้แต่อย่างไรเธอกลับคิดไม่ถึงว่าเจี้ยนกงต่อจะถูกปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิดกระหน่ำทุบตีจนแหลกเละกลายเป็นเศษเนื้อชิ้นเล็กชิ้นน้อยเธอคิดว่าฉางเซิงต่อในที่แจ้งและตัวฉันในที่ลับจะสามารถฆ่าคนตระกูลอันดังปอกกล้วยเข้าปากแต่ตอนนี้เป็นอย่างไรเธอก็ยังคงล้มเหลวเช่นเดิมจากนั้นยุนรูเกอกล่าวต่อว่าในเมื่อสถานการณ์ไม่เป็นไปตามคาดเช่นนี้จึงเดาได้ไม่ยากว่าเธอจะต้องส่งผู้อาวุโสทั้งสามให้มาที่จินหลิงแห่งนี้เพื่อแก้ปัญหาให้หมดจดอย่างแน่นอนเพราะผู้อาวุโสทั้งสามคือไพ่ตายใบสุดท้ายของเธอจะเป็นการดีที่สุดหากผู้อาวุโสทั้งสามสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เรียบร้อยสมบูรณ์ไร้ปัญหาตามมาในภายหลังหากแม้แต่ผู้อาวุโสทั้งสามยังไม่อาจแก้ปัญหานี้ได้เมื่อถึงเวลานั้นเกรงว่าแม้แต่เธอยังอาจจะต้องทิ้งรังซุกหัวเพื่อวิ่งหนีเอาชีวิตรอดลินหวานเอ่ยปากถามโดยไม่รู้ตัวว่าคุณรู้หรือไม่ว่าผู้อาวุโสทั้งสามแข็งแกร่งเพียงใดหยุนรูเกอตอบว่าคุณหนูหลินฉันไม่เคยพบเห็นผู้อาวุโสทั้งสามเลยเมื่อตอนที่ฉันเข้าร่วมกับผู้ชิงหุ้ยผู้อาวุโสทั้งสามคนนี้ก็เข้าปิดด่านกักตัวเพื่อบ่มเพาะไปนานแล้วแต่จากข้อมูลของอูเฟยเยี่ยนก่อนที่พวกเขาทั้งสามจะปิดด่านกักตัวความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสามเทียบได้กับช้างเซิงปอในคืนนี้กล่าวคือความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสามเมื่อ100 ปีก่อนอยู่เหนือฉันหลังจากปิดด่านกักตัวผ่านไป100 ปีความแข็งแกร่งของพวกเขาจะต้องได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างมากแน่นอนว่าพวกเราสี่เมื่อเทียบกับพวกเขาย่อมห่างไกลกันราวผืนฟ้าและพสุธาเมื่อได้ยินเช่นนี้การแสดงออกของเย่เฉินและลินหวานแปรเปลี่ยนไปทันที ตามคำกล่าวของหยุนรูเกอความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสทั้งสามจะต้องเหนือกว่าซีเอินด้วยขอบเขตที่มีระยะห่างกว่ากันมากเพียงแค่ส่งออกมาเพียงคนเดียวเกรงว่าคงเป็นเรื่องยากที่เขาจะต่อกรด้วยเพียงลำพังยิ่งถ้าคนทั้งสามคนถูกส่งออกมาร่วมมือกันความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะทวีคูณมากยิ่งขึ้นไม่ว่าตัวเขาเองจะใช้วิธีการอย่างไรคงไม่อาจจะปะมือได้อย่างแน่นอนเย่เฉินย่อมทราบดีว่าแม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะฉางเซิงปอในวันนี้ได้แต่แน่นอนว่าเขาคงจะไม่สามารถเอาชนะฉางเซิงปอที่มีประสบการณ์บ่มเพาะเพิ่มขึ้นอีก100 ปีไม่ต้องพูดถึงผู้อาวุโสทั้งสาม บทที่ 5684 หลินหวานเออมองไปที่เย่เฉินในยามนี้พูดว่าคุณชายหากอูเฟยเยี่ยนยินยอมปล่อยให้ผู้อาวุโสทั้งสามลงมาจากเขาจริงหนูเจียกังวลว่าสองหมัดของคุณชายยากต้านหกฝ่ามือพวกเราควรนึกถึงความปลอดภัยของคุณชายเป็นอันดับแรกทำไมคุณชายไม่ละทิ้งจินหลิงไปชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติรุนแรงเฉพาะหน้าในครั้งนี้หยุนรูเกอเห็นด้วยพูดอย่างรวดเร็วว่าคุณเย่สิ่งที่คุณหนูหลินกล่าวนั้นถูกต้องผู้อาวุโสทั้งสามเมื่อร่วมมือกันเกรงว่าแม้แต่อูเฟยเยี่ยนยังยากที่จะเอาชัยในตอนนี้คุณยังเปิดนีหวานกงไม่ได้หากไม่ยอมละทิ้งจินหลิงไปในตอนนี้เมื่อผู้อาวุโสทั้งสามมาถึงจริงเกรงว่าเมื่อถึงตอนนั้นแม้คิดอยากจะจากไปก็คงจากไปไม่ได้เย่เฉินคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นสายศีรษะกล่าวว่ามันง่ายสำหรับฉันคนเดียวที่จะจากไปแต่ครอบครัวตายายของฉันเป็นขบวนใหญ่จะจากไปได้อย่างไร อีกทั้งยังอาจจะมีผู้แจ้งข่าวของผู้ชิงหุยแอบแฝงอยู่ภายในหากผู้ชิงหุยต้องการชีวิตพวกเขาให้ได้จริงๆไม่ว่าพวกเขาจะหลบหนีอย่างไรก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะหลบหนีจากการไล่ล่าจากผู้อาวุโสทั้งสามได้เมื่อพูดถึงเรื่องการตามล่าสังหารครอบครัวตายายของเขาเย่เฉินถามยุนรูเกอในทันทีคุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ของฉันมากน้อยแค่ไหนและรู้ไหมว่าทำไมหลังจากผ่านมาถึง20 ปีอูเฟยเยี่ยนยังยืนกรานที่จะฆ่าล้างตระกูลตายายของฉันให้ได้ยุนรูเกอพูดออกมาตามตรงคุณเย่ฉันรู้แค่เพียงว่าอูเฟยเยี่ยนได้ทราบข่าวว่าพ่อแม่ของคุณเหลืออีกแค่หนึ่งก้าวก็จะทราบถึงความลับแห่งชีวิตอมตะและสิ่งนี้เองที่เป็นเหตุผลให้อูเฟยเยี่ยนต้องส่งช้างเซิงปอมาเพื่อตามล่าสังหารพ่อแม่คุณเมื่อ 20 ปีก่อนส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมตอนนี้เธอถึงยังต้องการฆ่าครอบครัวตายายของคุณหลังจากผ่านไป 20 ปีเรื่องนี้ฉันก็ไม่อาจเข้าใจได้อย่างชัดเจนเย่เฉินขมวดคิ้วถามเธอว่าความลับแห่งชีวิตอมตะฉันเคยได้ยินซูชางชิงกล่าวคำพูดนี้มาหลายครั้งอะไรคือความลับแห่งชีวิตอมตะยุนรูเกอสายศีรษะพูดว่าฉันก็ไม่ทราบความลับแห่งชีวิตอมตะคือสิ่งที่อูเฟยเยี่ยนเป็นคนพูดให้พวกเราฟังแต่แท้ที่จริงแล้วมันคืออะไร หมายถึงสิ่งใดกันแน่ พวกเราทั้งสี่ได้แต่ฟังไม่อาจเข้าใจได้แม้แต่น้อย เย่เฉินรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย เขายังไม่อาจเข้าใจได้ว่าความลับแห่งชีวิตอมตะคืออะไร ที่เป็นความปฏิปักษ์ระหว่างพ่อแม่ของเขากับอูเฟยเยี่ยน และเขายังไม่อาจเข้าใจได้แม้แต่น้อย สงสัยว่าทำไมหลังจากเวลาผ่านไปยาวนานถึง 20 ปี อูเฟยเยี่ยนยังอยากจะตามฆ่าครอบครัวตายายของเขาไม่ยอมเลิกรา ลินหวานเออที่อยู่ด้านข้าง พลันตอนนี้นึกถึงเรื่องบางอย่างได้ รีบถามว่าฐานทัพใหญ่ปัจจุบันของผู้ชิงฮุ่ยอยู่ที่ไหน หยุนรูเกอพูดว่า อยู่ใต้ดินบนเกาะรกร้างไร้ผู้คนอาศัยแห่งหนึ่งในอเมริกาใต้ เกาะแห่งนั้นตั้งอยู่บริเวณใกล้กับแอนตาร์กติกเซอร์เคิล แต่ฉันไม่ทราบพิกัดที่แน่ชัด อิงจูคอยเฝ้าระวังควบคุมพวกเราอย่างเข้มงวด เมื่อจะให้พวกเราออกมาปฏิบัติภารกิจ พวกเราจะต้องเดินทางไปอาร์เจนตินาก่อน โดยเครื่องบินทะเลหรือไม่ก็เรือดำน้ำขนาดเล็ก และตอนขากลับก็เช่นกัน พวกเราต้องกลับไปที่อาร์เจนตินาก่อน แต่ไม่ว่าโดยสารเครื่องบินทะเลหรือเรือดำน้ำขนาดเล็ก วิสัยทัศน์ถูกปิดกั้น พวกเราไม่อาจเห็นทิวทัศน์ภายนอกได้ อีกทั้งพวกเรายังไม่ได้รับอนุญาตให้นำเครื่องมือทันสมัยใดๆ เช่นโทรศัพท์มือถือ เมื่อพวกเราเข้าสู่บริเวณอาณาเขตรอบนอกของเกาะ เมื่อพูดจบ หยุนรูเกอก็พูดต่ออีกครั้ง แต่ฉันคิดว่ามันควรจะอยู่ใกล้แอนตาร์กติกเซอร์เคิล หากคุณค้นหาด้วยความระมัดระวัง ค่อยๆแยกออกทีละส่วน คงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะค้นหามันให้พบ เย่เฉินส่ายศีรษะพูดว่า ตอนนี้ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะจัดการกับผู้อาวุโสทั้งสามอย่างไร ดังนั้นจึงไม่มีความสามารถเพียงพอจะค้นหารังเก่าของผู้ชิงหุ้ย ลินหวานเออรีบเกลี้ยกล่อมเขาว่า คุณชาย ทำไมคุณไม่ลองพิจารณาข้อเสนอแนะของหนูเจีย รีบออกจากจินหลิงโดยเร็วที่สุด หลีกเลี่ยงสถานการณ์คับขันเฉพาะหน้านี้ไปก่อน ถ้าหากยังไม่วางใจ ก็ให้นำพาครอบครัวตายายของคุณชายจากไปพร้อมกัน หนูเจียคาดเดาว่า ตอนนี้ลูกหลานสายตรงทั้งหมดในตระกูลตายายของคุณชาย ไม่ควรมีคนที่สมรู้ร่วมคิดกับผู้ชิงหุ้ย แต่อาจยังมีความเป็นไปได้สูงมีคนนอกตระกูลบางคน อาจเป็นสายลับที่ซ่อนตัวของผู้ชิงหุ้ย ดังนั้นขอเพียงคุณชายจัดการอพยพคนตระกูลอัน จากนั้นควบคุมข้อมูลไม่ให้รั่วไหลอย่างเข้มงวด หลังจากนี้อย่าให้พวกเขาติดต่อกับโลกภายนอก นี้สามารถรับประกันความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่ง ไม่ เย่เฉินกล่าวอย่างหนักแน่น จินหลิงเป็นรากฐานของฉัน ครอบครัวและเพื่อนๆของฉันต่างอยู่ที่นี่ทั้งหมด ถ้าฉันหลบหนีจากไป จะไม่มีใครรับประกันความปลอดภัยของพวกเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากฉันจากไป หากฝ่ายตรงข้ามค้นพบตัวตนที่แท้จริงของฉัน ทุ่มเทการทำลายล้างทั้งหมดพุ่งเป้าไปสู่ครอบครัวและเพื่อนของฉัน ชั่วชีวิตนี้ฉันจะไม่มีวันอภัยให้กับตัวเอง หลังจากพูดเช่นนั้น เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง นอกจากนี้ไม่อาจปล่อยให้ฉันหลบหนีไปกับทุกคนใช่ไหม เดิมที ฉันยังคงต่อสู้กับอูเฟยเยี่ยนอยู่ในความมืด ถ้าฉันทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เช่นนี้ นี่จะไม่เป็นการทำร้ายตัวเองหรือ หลินหวานเออยังคงเป็นกังวล กล่าวว่า คุณชาย แม้ว่าอเมริกาใต้จะอยู่ห่างไกล แต่ผู้อาวุโสทั้งสามคนนี้ได้รับความไว้วางใจจากอูเฟยเยี่ยนอย่างสูง หากเธอยอมปล่อยให้พวกเขาลงจากเขา อูเฟยเยี่ยนจะส่งพวกเขาเดินทางมายังจินหลิงโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน อย่างช้าที่สุดไม่เกิน 24 ชั่วโมง หลังจาก 24 ชั่วโมงผ่านไป คงไม่ง่ายที่จะจากไป เย่เฉินนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นใบหน้าฉายแววเด็ดเดี่ยว เขาตกลงใจอย่างเด็ดขาด พูดอย่างเฉียบขาดว่า ฉันไม่ไป ตระกูลอันก็ไม่ต้องจากไปเช่นกัน ในเมื่อตอนนี้อูเฟยเยี่ยนคอยจับตามองมาที่จินหลิงอยู่ตลอดเวลา ฉันจะมอบการแสดงกลยุทธ์เมืองว่างให้เธอดู ฉันอยากจะดูนักว่าเธอกล้าที่จะปล่อยมาออกมาหรือเปล่า